วันนี้นะครับที่โบสถ์มหาไถ่มีงานของกลุ่มสตรีช่วยมิตรซังเดินมาเจอบูธแรกครับเป็นหมูหันครับ พีระหมูหันใช่ไหมฮะ มาจากนครปฐมสัมภารเลยนะครับคนบ้านเดียวกับผมเลย ก็เลยต้องจัดไปแล้วหนึ่งกล่องเดี๋ยวมาเอานะครับ <laughs> นี่สำรวจหมูหันนี่อร่อยนะของนครปฐมสัมภาร
อ๋อเหรอนี่ของ
กูกินทุกปีบ้านพ่ออยู่ที่นั่นนะ ดูผ่ามาเอาสวัสดีครับ สวัสดีโอ้ตายเลย เรียบร้อยเลยครับพบญาติ ได้ครับ เดี๋ยวมาสอยครับเดี๋ยวเองขอถ่ายให้จบก่อนนะครับพบที่สอยดาวแล้วนะครับ เจอเหยื่อ นี่มีแก้วไวน์อะไรด้วยเยอะแยะเลยนะครับ ของกระจุกกระจิกน่ารักเต็มไปหมด แนวคริสต์มาสสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ พยายามครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็มีบ้านแต่มันน้อยลงครับ ตามยุคสมัยขอบคุณมากครับโหของน่ารักเต็มไปหมดนะฮะ
ว่าอ๋อเออว่ะต้องไปที่อื่นต่อนี่หว่า
โอ้ เสื้อผ้าก็มีนี่ buy one get one free ด้วยนี่ได้เป็นของเอาของนอกเลยเพียบเลย handmade card ก็มี มาลูกโป่งด้วย
ค่ะ homemade หมดเลยค่ะ
homemade หมดเลยโหน่ากินนั้น เดี๋ยวจะวนมาดูนะครับเฮ้ยขนมนี้ผมเคยกิน
แซลมอนปากีสถานนะครับ
สวัสดีครับ โอ้ขนมไทยซะด้วย นี่เลยครับ โหนี่ข้าวเหรอครับ
ครับผม
ข้าวใบบุญ
ถ่ายหน่อย
เป็นข้าวเจ้าสาวห้า
สำหรับคนต้องการลดน้ำหนัก
แล้วครับโอ
แล้วก็ลดน้ำตาลในเลือด
้ โอ้เหมาะมากเหมาะมาก ครับโอ้ชอบเลยเดี๋ยวมาชิมครับ โอ้ยแตงโมปั่นก็มี
เอามีคุกกี้ผลไม้ไหม
คุกกี้ผลไม้ได้ครับ
รสสตรอเบอรี่ค่ะเนื้อผลไม้แท้นะ
เป็นสตรอเบอรี่สับปะรดแล้วก็ขิงครับเป็นงานวิจัยร่วมกันกับโรงพยาบาลศิริราชครับอันนี้ผลิตเพื่อให้มีน้ำตาลกับโซเดียมต่ำทำให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคไตเบาหวานความดันทานได้ด้วยครับ
โอเคครับเดี๋ยววนมานะครับ ตายแล้วซื้อไงกันหมดเนี่ย น่ากินทุกอย่างเลย อุ้ย นี่ UFM ขนม โอ้ย เราซื้อทุกอย่างไม่ได้นะครับ อ่ะ ถึงเวลา สอยดาว